sql like operator โปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในระบบค้นหาข้อมูลยกตัวอย่างเช่น sql ถ้าเราพิมพ์ค้นหาลงไปอย่างนี้ ตัว sql like ก็จะจับคำว่า sql ของเราเนี่ยไปหาในตำแหน่งต่างๆ ในข้อมูลนะครับ ว่าปรากฏตรงไหนบ้าง แล้วก็ list ออกมาให้เรา เรามาดู pattern ของมันกันว่าเขียนกันยังไงนะครับ เราก็ใช้คำว่า select แล้วก็คอลัมน์ที่เราอยากจะแสดงออกมา แล้วก็ from table ที่เราสนใจ where column ที่เราจะต้องการเอาคำนั้นไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ like แล้วก็ตามด้วย pattern ที่มีเปอร์เซ็นต์หรือ underscore คราวนี้เรามาดูกันว่ามันใช้ต่างกันยังไงนะครับ ในเว็บก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ในที่นี้เขา where customer name like a percent ก็หมายความว่าหาชื่อของลูกค้าที่ขึ้นต้นด้วยตัว A แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้า where customer name like percent A ก็หมายความว่า หาชื่อของลูกค้าที่มีตัว A ลงท้ายนะครับ อันนี้ก็คือหาชื่อลูกค้า ที่มีคำว่า or อยู่ในชื่อนะครับ ก็จะใช้เปอร์เซ็นต์คร่อมหน้าคร่อมหลังแบบนี้นะครับ ถ้าใช้ underscore r เปอร์เซ็นต์แบบนี้กำลังจะบอกว่าเราต้องการหาลูกค้าที่มีตัว r เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ สอง ของชื่อนะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้ ส่วน a underscore เปอร์เซ็นต์แบบนี้ ก็คือลูกค้าที่ขึ้นต้นด้วยตัว A แล้วก็มีความยาวของชื่ออย่างน้อย สอง ตัวอักษร สอง สอง ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้ แล้ว a underscore underscore เปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็หมายความว่าลูกค้าที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A แล้วก็มีความยาวของชื่ออย่างน้อย สาม ตัวอักษร แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้นะครับ ส่วนถ้าพิมพ์แบบนี้นะครับ a เปอร์เซ็นต์ o ก็หมายความว่าลูกค้าที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A แล้วระหว่างกลางเนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้สนใจ แต่ว่าชื่อของลูกค้าคนนั้นต้องจบด้วยตัว O โอเค คราวนี้เราลองมาเล่นของจริงกันเลยดีกว่านะครับ เราเข้าไปที่ Try it yourself นะครับ ในที่นี้ผมได้เปิดไว้แล้วนะครับ ในตัวอย่างเขาใช้ลูกค้าใช่ไหมครับ แล้วก็เลียนแบบเลย select star from เราสนใจ table อะไรครับ customer โอเค แล้วก็ลองกดมาเล่นดูก่อนนะครับ ก็จะได้ข้อมูลลูกค้าประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราลองมาค้นหาลูกค้าที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A นะครับ แล้วก็พิมพ์ where ชื่อลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในคอลัมน์ customer name แล้วก็หยิบมานะครับ ก็ตามด้วยคำสั่งพระเอกของเรา like แล้วก็ใส่นี่นะครับ single quote หนึ่งดอกนะครับ หนึ่งตัว เราบอกว่าชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A แล้วก็พิมพ์ A ลงไป ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าลูกค้าคนนี้จะชื่อ A ตรงๆเลยนะครับ ความจริงเราก็จะพิมพ์ลักษณะนี้มากกว่านะครับ ถ้าจะค้นหาลูกค้าชื่อ A ซึ่งในที่นี้มันไม่มีนะครับ ลูกค้าที่ชื่อ A เราก็พิมพ์ like แบบนี้ เราต้องการจะบอกว่าเราต้องการค้นหาข้อมูลลูกค้าที่ขึ้นต้นด้วยชื่อ A แล้วตัวถัดไปเราไม่สนแล้วว่าจะตามด้วยอะไร เราก็ใส่เปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับ ก็จะได้ข้อมูลออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือลูกค้าที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A ทั้งหมดนะครับ คราวนี้เราลองย้ายเปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับ เราเอามาใส่ข้างหน้า ก็ในที่นี้เราก็จะหมายความว่าลูกค้าชื่ออะไรก็ได้ ขอให้ลงท้ายด้วยตัว A นะครับ ก็เป็นแบบนี้เราก็ลองค้นหาตัวทานดู ข้อมูลที่ list ออกมาทั้งหมดก็จะมีชื่อของลูกค้าที่ขึ้นต้นที่ลงท้ายด้วยตัว A ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเราบอกว่าเราต้องการชื่อของลูกค้าที่มีตัว A อยู่ในชื่อ โดยที่ไม่สนใจว่าจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง เราก็ใส่เปอร์เซ็นต์ค่อมหน้าค่อมหลังแบบนี้นะครับ เราก็จะพบว่าข้อมูลของลูกค้าที่มีตัว A นะครับ ปรากฏในชื่อก็จะถูก list ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้เรากลับไปที่ตัวอย่างเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ตึ๊บๆ โอเค แบบนี้เราลองไปแล้ว แบบนี้เราก็ลองไปแล้ว แบบนี้เราก็ลองไปแล้ว คราวนี้เราลองแบบนี้กันบ้าง โอเคนะครับ โอเค สมมติว่าถ้าเราต้องการชื่อของลูกค้าที่มีตัว A ในลำดับที่สอง แล้วก็รันดูนะครับ มันก็จะเป็นชื่อลูกค้าที่มีตัว A อยู่ในตำแหน่งที่สอง ถูก list ออกมาทั้งหมดนะครับ ถ้าเราเพิ่ม underscore อีกอันนึงนะครับ มันก็จะเป็นชื่อของลูกค้าที่มีตัว A อยู่ในตำแหน่งที่สามเป็นต้นไปนะครับ ถูก list ออกมาทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค